กราบสวัสดีผมเป็นคงนะครับผมวันนี้ครับผมจะมารีวิวสิ่งนี้เลยครับผมซึ่งสิ่งเนี้ยผมบอกให้นะว่าเด็กรุ่นเนี้ยผมว่าไม่ทันเชื่อผมดิเด็กรุ่นนี้เขาจะไม่ทันกันนะครับผมรุ่นผมก็อาจจะทันแหละนะสำหรับของเล่นจาก Chouseishin Gransazer Gransazer นะทุกคนถามว่าเรื่องนี้มันเก่าขนาดไหนนะฮะบอกได้แค่คำเดียวครับว่าเคยฉายในช่อง UBC ครับผมรู้จักช่อง UBC กันปะช่อง UBC คือช่องที่เป็นช่องการ์ตูนนี่แหละก่อนที่จะมาเป็น True Spark นะฮะคือเรื่องนี้นะครับเป็นแนวโทคุซัตสึโดยซีรีส์เรื่องนี้จะมีทั้งหมด 3 เรื่องด้วยกันครับก็คือ Gransazer Justice Riser และ Sazer X ผมเรียกว่าจักรวาล Sazer นะไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรกันนะฮะผมเรียกว่าจักรวาล Sazer นะครับผมเป็นพวกแบบนักรบแห่งดวงดาวอะไรพวกนี้โดยเรื่องนี้นะครับผมจะมีตัวละครนะครับทั้งหมด 12 ตัวด้วยกันนะครับซึ่งเยอะมากนะครับโดยเรื่องนี้นะครับผมจะมีทั้งหมด 4 เผ่าเผ่าละ 3 คนนะครับผมนะโดยจะมีสีแดง สีน้ำเงิน สีม่วงแล้วก็สีเหลืองนะครับหรือสีส้มว่ะไม่แน่ใจนะครับผมนะเรื่องสีเผ่าเนี้ยก็จะเป็นเผ่าแบบคนละธาตุเลยนะครับผมอย่างไอตัวนี้ที่ผมซื้อกันนะครับก็เป็นของธาตุน้ำของไอตัวเนี้ยนะครับผมก็คือเป็นเผ่าไฟ แล้วก็มีสีม่วงนะครับเป็นเผ่าลมแล้วก็เผ่าดินจะเป็นสีเหลืองนะครับผมนะโดยตัวนี้นะครับผมหุ่นเนี้ยมันมีชื่อว่า Chouseishin Leviathan นะครับผมโดยรูปแบบของมันเดี๋ยวนะเอาตัวนี้ออกก่อนตัวนี้นะผมนะฮะจะเป็นวาฬนะฮะเป็นวาฬออก้ามั้งเป็นปลาวาฬไม่ใช่วาฬไม่ใช่ปลานะครับผมนี่คือวาฬนะครับผมนะตัวใหญ่นะคือตัวใหญ่เลยแหละขนาดเท่ามือผมอะเนี่ยเอาไปปล่อยได้เลยเนี่ยเอาไปปล่อยแบบปล่อยแม่น้ำน่าจะได้เป็นปลานะผมตาสีเขียวนะฮะปิ้งปิ้งท้องเป็นสีขาวนะครับผมมีรูตรงนี้นะแหว่งๆตัวสีออกฟ้าน้ำเงินน้ำเงินนะครับผมนะก็สวยเลยนะอันนี้ขอบอกก่อนนะว่ามือ2เชื่อผมป่ะคือผลิตตั้งแต่ปี 2003 ถึง 2004 อ่ะเนี่ยยังไม่ค่อยเหลืองเลยนะยังขาวนะเหลืองน้อยมากนะฮะถือว่าพ่อค้าเขาแบบเก็บของได้ดีมากครับขอขอบคุณมากคือแบบผมชอบเลยอะนะฮะสีขาวแบบไม่ค่อยเหลืองเท่าไหร่อ่ะอายุของมันก็10 กว่าปีแล้วอ่ะเกือบ20 แล้วอ่ะโดยตัวนี้ครับผม Chouseishin Leviathan นะครับมีผู้ใช้ทั้งหมด 3 คนด้วยกันนะครับผมนะก็คือเซเซอร์กอเบียนเซเซอร์แห่งราศีพฤศจิกนะครับผมคนที่2ครับเซเซอร์ไพรส์เซเซอร์แห่งราศีมีนแล้วก็คนที่3ครับเซเซอร์แกนเซเซอร์แห่งราศีกรกฎโดยทั้ง3คนเนี่ยอยู่เผ่าน้ำนะเป็นสีออกฟ้าๆนะครับผมโอเคครับผมเราจะเริ่มรีวิวกันแล้วนะครับผมนะโดยนี้คือ Life Mode นะครับผมหรือโหมดที่มีชีวิตอันนี้ครับเป็นของมือ2นะครับทำให้มันไม่มีอุปกรณ์ทั้งหมด 2 อย่างด้วยกันนะครับผมก็คือครีบข้างๆ 2 อันนะครับครีบกับดาบอีกอันหนึ่งนะครับมันไม่มีนะครับแต่ว่าโอเคแล้วนะสภาพนี้ผมว่าโอเคนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าไอตัวครีบอะผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเวลาที่แบบมันแบบอยู่อย่างเงี้ยอยู่เป็นอย่างเงี้ยผมรู้สึกมันไม่ค่อยสวย แต่ว่าเวลาเป็นดาบมันสวยโอเคครับผมเราจะทำการแปลงร่างเป็นหุ่นกันดีกว่าครับผมนะฮะมาแปลงร่างเป็นหุ่นกันเลยครับเริ่มจากขั้นแรกครับผมเราจะทำการแกะข้างหน้าออกนะครับผมโดยเห็นไหมฮะข้างหน้าตรงนี้เห็นไหมมันจะมีเหมือนกับแง่งออกมาตรงนี้เป็นรูให้เราเอานิ้วสอดเข้าไปแล้วก็งัดออกมาครับผมมันจะเปิดได้นะฮะตรงนี้มันจะเปิดได้นะครับเราก็งัดเลยฮะ งัดดีๆครับอย่าให้หักนะเพราะของเก่า นี่ไง ออกมาแล้วผมอันนี้ครับออกมาแล้วมันจะเป็นโล่นะครับผมอันนี้นะเก็บไว้เราจะทำตามในหนังนะครับก็คือพลิกแล้วก็เอาแขนออกมาครับผมเอาแขนออกมาก่อนนะเสร็จแล้วนะครับแล้วก็พลิกเอาตรงนี้ออกมาครับผมเอากระโปรงล่างออกมาครับผมโดยที่การเอากระโปรงออกนะครับแบบง่ายที่สุดนะก็คือเอาขาขึ้นก่อนนะปกติผมจะทำแบบนี้นะเพราะว่าเห็นปะมันจะเหลือพื้นที่เยอะในการที่เราจะเอาออกมาอย่างเงี้ยผมนะเสร็จแล้วก็เอาขาลง เอาขาลงครับผมแล้วก็เท้าดันเข้าไปเอาขาออกมานะครับผมนะอย่างนี้ครับผมข้างหลังนะจะเห็นนะฮะว่าเห็นปะข้างในปะมันจะเป็นโคนามิ2003 Made in China นะฮะโอเคครับผมเสร็จแล้วเราก็หันหน้ามาครับผมนี่หันหน้าเป็นอย่างนี้นะฮะต้องจัดระเบียบแป๊บนึงโอเคครับผมเสร็จแล้วเรามาดูมุมบนกันนะฮะโอเคข้างบนนะครับขั้นแรกนะฮะข้างบนนะพับเข้ามาแล้วก็พับออกนะครับนี่พับออกมาอย่างนี้ ครับผมเสร็จแล้วก็เห็นตรงนี้ไหมครับวิธีการออกง่ายสุดนะมันมีรูตรงนี้ใช่ปะแล้วก็นิ้วแล้วก็ดันออกไปนะฮะดันมาข้างหลังนี้นะดันออกมาครับผมแล้วก็ ชึบนี่ ปึ๊บนี่นะครับง่ายสุดเลยเสร็จแล้วเอาแขนนะแล้วก็เอาลงมาข้างล่างครับแขนลงมาเอาตรงนี้ออกมาครับผมเป็นไหล่นะแล้วก็สุดท้ายผมเอาหัวออกมาฟึบ นี่ แล้วก็ดันขึ้นนะครับผมดันขึ้นประมาณหนึ่งนะเพราะว่าปกติเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะผมนะปกติจะปิดนะครับผมแล้วเราต้องเอาขึ้นมาอย่างนี้นี่เรียบร้อยครับผมนะฮะยอดเลยเสร็จแล้วผมแล้วก็เอาโล่มาใส่ป่ะจะมีที่จับโล่ตรงนี้นะนี่ครับผมเสร็จแล้วผมใส่เสร็จแล้วครับผมสำหรับตัวของ Leviathan นะครับผมโดยตัวนี้นะครับผมให้ความรู้สึกนะว่าแบบหุ่นสวยกว่าเดี๋ยวผมขึ้นมาไปดูนะแบบที่แบบในหนังที่ออกมานะฮะผมรู้สึกว่าแบบในหนังอ่ะคือมันดูแบบมันสั้นๆนะฮะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้วก็อีกอย่างก็คือมันดูแบบตัวอ้วนๆขึ้นมาหน่อยนะแต่ว่าพอเป็นหุ่นแล้วอ่ะคือมันแบบตัวผอมๆแต่ว่าสัดส่วนมันดีนะเห็นป่ะตัวแบบผอมๆเลยอ่ะผมชอบแบบนี้มากกว่าไม่รู้ทำไมโอเคครับเรามาลองเล่นลูกเล่นกันดีกว่าว่ามันสามารถขยับอะไรได้มั่งนะฮะโดยลูกเล่นตัวนี้ผมบอกเลยว่าลูกเล่นดีมากนะอันแรกครับผมหมุนหัวก่อนนะหัวหมุนได้นะหัวหมุนได้360องศานะฮะนี่ นะฮะ หมุนยากนิดนึงนะฮะมันฝืดๆหน่อยนะเพราะว่าเป็นของมือสองหรือไม่ก็เป็นของมันอยู่แล้วเนี่ยนะต่อมาผมคือแขน เห็นจะแป๊กๆมันติดข้างหลังอ่ะ นี่ มันจะหมุนได้ไม่เยอะนะเพราะว่ามันจะติดนะฮะเนี่ยผมทำงี้ก็ได้ นะแล้วก็หมุน นี่เห็นปะ มันจะหมุนได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะเพราะว่ามันจะติดข้างล่างด้วยนะฮะ นะ แต่มันจะหมุนแป๊ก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 เห็นปะ นะ คือมันหมุนได้360องศานะแต่ว่าแค่ว่าข้างบนเนี้ยมันจะติดข้างล่างเฉยๆแค่นั้นเองครับผมนะต่อมาผมคือตรงแขนนะผมแขนสามารถเอาขึ้นได้แต่นี้มันฝืดมากมันจะฝืดๆหน่อยนะเพราะว่าของเก่านะนี่ ผมหมุนข้างนี้ด้วยข้างนี้น่าจะไม่ฝืดนะฮะฟึบนี่นะฮะ นี่เห็นปะ มันจะหมุนได้90องศานะเพราะว่ามันได้แค่มุมฉากนะนี่เห็นปะ นะครับแล้วก็หมุนแขนนะหมุนได้นะฮะ มือครับผมหมุนมือได้ ถึงจะเห็นเล็กน้อยแต่ว่ามันหมุนได้จริงนะ มันหมุนได้แหละแต่ว่ามันจะติดแค่นั้นเอง คือหมุนได้นิดๆหน่อยๆครับเพราะว่ามันติดข้างหลังนะฮะ ติดตรงหมัดข้างหลังตรงนี้ มันจะติดตรงนี้ ต่อมาครับผมคือขา ผมขอเก็บอันนี้ก่อนนะ รู้สึกว่ามันเกะกะ โอเค เอาขึ้นให้หมดเลยไปโอเคผมขานะส่วนขาโอเคครับผม สามารถอ้าได้นะ แต่ว่ามันจะติดตรงนี้ อุปสรรคคือตรงนี้แหละนะฮะนะ แต่ก็ขยับได้นะ แต่แค่เป็นอุปสรรคตรงนี้เฉย ต่อมาผมคือขาอันนี้มันหมุนได้นะ360นะฮะตอนนี้ สามารถงอได้นะ นี่ เอาขึ้นมาได้ก็เหมือนเดิมนะครับผม เอาขึ้นมาได้แต่มันจะติดนะฮะ นี่ งอครับผม นี่ แล้วก็งออีก นี่ครับผม คือผมชอบมากตรงนี้แหละ ที่มันแบบสามารถงอแบบเป็น3ท่อนน่ะนะฮะ คือ 1 2 3 เลยอ่ะ คือจะเป็น3ชิ้นเลยนะฮะแค่ผมเท้า อย่างเมื่อกี้ที่เห็นนะเท้ามันขยับได้แค่นี้แหละฮะ นะ แค่ขยับเงี้ย แค่นี้พอนะ ไม่มีอะไรมาก โอเคครับผม หลังจากที่แปลงร่างเสร็จแล้วนะครับผมนะฮะ เราจะมาทำการย้อนกลับกันดีกว่าครับผมนะ เราจะทำย้อนกลับนะครับผม ก็คือกลับเปลี่ยนเป็นโหมด Life Mode นะครับผมนะ ก็คือโหมดมีชีวิตนั่นแหละ ก่อนอื่นครับผม ปิดหัวก่อนครับปึ๊บ เอาหัวลงนะครับผม ให้มันปิดตานะครับผม ต่อมาครับผมให้เราดันเนี่ยครับปึ๊บ ให้มันมาอย่างนี้ปึ๊บ อย่างนี้ครับผม ปึ๊บ ปิดไปเลยนะครับผม แล้วก็เอาแขนลงนะครับ เสร็จแล้วเราพลิกกลับหลังมาครับผม เอานี้ขึ้นครับผม ไม่ใช่อย่างนี้สินะครับผม แล้วก็เอานี้ขึ้นนะครับผม เอาขึ้นฟืบโบ๊ะนี่ แล้วก็ติดไปเลยครับผม อย่างนี้ ครับผมนะ แล้วก็เอาหางออกมาครับผม นี่อย่างเงี้ย ต่อมาครับผม คือเอาเท้านะครับ ให้มันชู ออกมาอย่างเงี้ยผมนะ บิดให้มันตรงๆนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ เราก็พับนะฮะ แล้วก็พับ นะฮะ นี่พับนะครับผม แล้วเราก็เอาตรงนี้เก็บครับผม นี่ติดกันเลยครับผมนะ เอาติดกัน หลังจากนั้นนะครับ นี่ตัวนี้ตัวแขน ชิดตัวไปเลยครับผม ทำท่ายืนตรงนะฮะ เสร็จแล้วผมนะฮะ ไม่ใช่สิ แล้วก็เอาโล่ของมันนะ นี่โล่นะครับ เอามาแปะไว้เลยนะฮะ อ้าปากนะ หวานอ้าปากแบ แบแบไม่ใช่ นี่ครับผม ใส่ลงไปเลย กดครับผม กดให้มันสนิทนะ ให้มันรู้จักกันแล้วนะครับผม ให้มันสนิทกันนะครับ เราต้องให้ทำความรู้จักกันนะ ถึงจะได้สนิทกันนะ ไม่ใช่สิ โอเคครับผมนะ ได้ปลาแล้วครับ1ตัวนะครับ เอามากินดีกว่าครับผม ไม่ใช่ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบรายการนะผมชอบดึงกดไลค์แชร์ด้วยนะครับผมตอนนี้ขอจบรายการบ๊ายบายทุกคนเจอกันครับผม มีใครให้เร็วกว่าผมไหม
Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.